ครับ สวัสดีครับ วันนี้แนะนำเมนูอร่อยนะครับผมสำหรับหน่อไม้สดนะครับ นี่ครับ น่าทานไหมครับ ครับทำทานในครอบครัวนะครับ รับรองเพื่อนๆจะอร่อยติดใจเลยนะครับ หรือว่าท่านจะลองทำขายก็ได้นะครับ ตามสูตรของผมนะครับ รับรองลูกค้าจะติดใจนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม ครับ สูตรทำง่ายขายดีนะครับ และเป็นเมนูครอบครัวนะครับแจกสูตรทุกขั้นตอนนะครับสำหรับต้มหน่อไม้สดกระดูกอ่อนนะครับผม ครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับต้อมชาแนลนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับนี่ครับก็จะใช้หน่อไม้สดนะครับผมอ่าอันนี้ก็ประมาณหนึ่งโลหนึ่งขีดนะครับที่ซื้อมานะครับ ครับล้างล้างและขยำด้วยเกลือนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้และก็กระดูกอ่อนนะครับล้างขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับหลายๆน้ำนะครับผมส่วนเห็ดหอมแห้งนะครับก็แช่น้ำนะครับแช่น้ำอุ่นนะครับแล้วก็ตัดขั้วทิ้งนะครับ ครับก็จะมีรากผักชีกระเทียมนะครับอ่าพริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วก็เกลือนะครับจะใช้พริกไทยขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมอ่าแล้วก็กุ้งแห้งเนื้อนะครับอ่านะครับ อ่าก็เป็นส่วนประกอบนะครับอ่าเดี๋ยวก็เราจะทำการโขกสามเกลอนะครับสามเกลอก็คือ กระเทียมรากผักชีนะครับแล้วก็พริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยครับผมอ่านะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรต่อนะครับเพื่อนๆคอยดูนะครับผม ครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับเอาหน่อไม้ที่เราล้างครับนำมาต้ม น้ำทิ้งสองน้ำนะครับประมาณสองน้ำนะครับพอเดือดแล้วเราก็เอาตักขึ้นเอาน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ใส่น้ำใหม่ต้มใหม่นะครับเพราะว่าในหน่อไม้จะมีสารบางอย่างนะครับอ่าที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับอ่าแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่าทำตามขั้นตอนผมนะครับรับรองครับสะอาดแน่นอนเลยนะครับไม่มีสารตกค้างนะครับ อ่านี่ครับ น้ำไม่ต้องเสียดายนะครับทิ้งไปเลยนะครับอ่าต้มทิ้งไปสองน้ำเลยนะครับแล้วก็ตักขึ้นนะครับ อ่าจากนั้นมาทำการโขกสามเกลอนะครับก็จะมีกระเทียมกลีบนะครับอ่ารากผักชีพริกไทยขาวพริกไทยดำครับแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยครับผมโขกพอหยาบเท่านั้นนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม อ่านะครับพอได้ที่แล้วนะครับนี่ครับอ่าได้ที่แล้วนะครับสำหรับสามเกลอนะครับ อ่าเห็ดหอมก็หั่นผ่าครึ่งซะนะครับผมไม่ต้องให้มันใหญ่มากนะครับผมอ่านะครับ อ่าแล้วก็กระดูกอ่อนแล้วก็หั่นตามร่องมันนะครับร่องกระดูกนะครับอ่าหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ อ่าหน่อไม้ที่เราต้มก็ใส่ชามไว้นะครับอ่านี่ครับ ก็จะมีผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเมนูนะครับ ส่วนในหม้อก็ตั้งน้ำซุปไว้นะครับ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมกรีบไว้นะครับอ่าแล้วก็ส่วนในกระทะเราก็มาทำการผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันหน่อยครับ แล้วก็เอาสามเกลอลงไปโขลก ขอโทษครับ เอาสามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยนะครับผมอ่านะครับ ครับใจเย็นๆนะครับสำหรับการทำกับข้าวให้อร่อยนะครับผมนี่ครับ เมื่อหอมแล้วนะครับ ใส่กระดูกอ่อนลงไปผัดเลยนะครับผม อ่าผัดให้เนื้อเนื้อของกระดูกอ่อน เนื้อของหมูนะครับเขามีความสะดุ้งสะดุ้งกับความร้อนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าผสมผสานกับเครื่องปรุงนะครับสามเกลอของเรานะครับ อ่านี่ครับอ่ามันจะซึมเข้าไปนะครับสามเกลอมันจะซึมเข้าไปในเนื้อของหมูนะครับผม อ่าผัดให้หอมไม่ต้องให้สุกมากนะครับผมไม่ต้องให้สุกมากนะครับถ้าแห้งลงไปถ้าแห้งมากไปก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับผม นี่ครับใส่น้ำไปนิดครับน้ำซุปเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับอ่าแล้วก็ผงปรุงรสนะครับใส่ลงไปผัดให้นัวเลยครับผัดให้หอมนัวเลยนะครับผมนี่ครับ อ่าใส่อย่างนี้เลยนะครับกะปริมาณนะด้วยนะครับแต่ละท่านก็จะทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับผม อ่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปชิมทีหลังด้วยนะครับ อ่านะครับ หน่อไม้เราไม่ต้องเอาลงมาผัดนะครับอ่าผัดแค่ กระดูกอ่อนนี่นะครับกับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็สามเกลอนะครับนะครับผัดให้นัวเลยครับนัวเลยนะครับ อาจจะมีความหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าอันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวนะครับที่ผมใส่ไปนะครับผม อ่าเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับอ่าผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเมื่อได้ที่แล้วนะครับได้ที่แล้วเราก็ตักใส่หม้อน้ำซุปเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าตักใส่หม้อน้ำซุปเสร็จก็ตามด้วยหน่อไม้ครับใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับช่วงนี้เราจะใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงต้มให้เดือดนะครับ อ่านะครับอ่าต้มต้มด้วยไฟแรงนะครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้จะสังเกตว่าน้ำมันจะขุ่นนะครับอ่าเราใช้ไฟแรงนะครับเมื่อมีฟองขึ้นมานะครับเราก็ช้อนฟองทิ้งนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันครับนี่ครับสังเกตว่าพอไฟแรงสักพักเราก็ ตุ๋นหรือว่าต้มด้วยไฟอ่อนนะครับอ่าสังเกตว่าน้ำเริ่มใสแล้วใช่ไหมครับเมื่อเมื่อเราต้มด้วยน้ำอ่อนนะครับตุ๋นด้วยน้ำ ด้วยไฟอ่อนใช่ไหมครับอ่าเคี่ยวด้วยไฟอ่อนก็จะ น้ำจะใสขึ้นนะครับน่าทานนะครับผมอ่านะครับ ครับตุ๋นไปประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับค่อยคอยสังเกต เนื้อหมูนะครับว่ามันนุ่มหรือยังนะครับอ่านะครับแล้วก็ชิมรสชาติด้วยนะครับขาดรสชาติอะไรก็เติมได้นะครับขณะที่เราต้มอยู่นี่นะครับ อ่าถ้าสังเกตว่าหมูนุ่มนะครับอ่าก็ได้ที่แล้วนะครับรสชาติอร่อยแล้วนะครับก็ตักใส่ชามนะครับเสิร์ฟ อ่านี่ครับเสิร์ฟเพื่อนๆเลยนะครับเสิร์ฟเพื่อนๆได้มาลองชิมกันนะครับ และก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำทานนะครับใครที่ค้าขายอยู่ก็แนะนำไปทำขายด้วยสูตรนี้นะครับผม อ่านี่ครับน่าทานไหมครับผมก็จะทานควบคู่กับอะไรเอ่ยเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับในถ้วยจะมีอะไรนะครับ อ่านะครับคอยดูนะครับรับรองทานคู่กันจะอร่อยเลยนะครับ นี่ครับอ่านะครับน้ำพริกกะปินะครับน้ำพริกกะปิของเราสามรสเลยนะครับ นี่ครับ ว้าวน่าทานมากใช่ไหมครับลองไปทำทานนะครับใส่กุ้งแห้งเนื้อด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราต้มนะครับเราใส่กุ้งแห้งกุ้งแห้งเนื้อลงไปด้วยนะครับอ่าเมื่อสักครู่ผมลืมบอกนะครับขออภัยนะครับ อ่านะครับ นี่ครับน้ำพริกกะปิสามรสนะครับ อ่าทานคู่กันรับรองอร่อยนะครับแซ่บสามรสนะครับเพื่อนๆครับ อ่าสำหรับเมนูนี้ครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆลองไปทำทานนะครับรับรองจะติดใจนะครับทุกคนในครอบครัวก็ชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ อ่าลองทำทานตามสูตรของผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ